ก็มีการสวดยอดมุกด้วยเนาะในการ จูง ร่างอะไรวิญญาณของคุณโยมพ่อ ก็
ครอบครัว เพียรมณีก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกน้ำใจนะครับที่มอบให้ ในเมตตาท่านได้เมตตามาร่วมพิธี ขอกราบนิมนต์นะครับ
กาฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังกาฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสร อิมานิมยังพันเต จตุปัจจยานิ บังสกุละจีวรานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ
เห็นธรรมะ
ตอนนี้พระครูท่านก็
ท่านจึงเน้นหนักสองอย่าง
ได้ทำการแสดงพระธรรมเทศนา
ที่ท่านเทศสอนคนทั้งโลกเนี่ยท่านก็เน้น
ก่อนที่จะ
เรื่องทุกข์
มีการ
กับสุขสองอย่างเนี่ย
กรวดน้ำรับพร
สำคัญแต่เรายึด
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่
เช่นวันนี้
คุณพ่อ
ผู้เป็นภรรยาก็ดี
ผู้วายชน
ผู้เป็นบุตรชายบุตรสาวก็ดีถ้ามีความยึด แน่นห่วงใยอาวรณ์อะไร
แขกเรือน มามากมาย
แก่บิดาความทุกข์
ด้วยความดีของท่านเนาะ
ความโศกความ
คุณงามความดีของท่านเนาะ
ร่ำไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทวีคูณมากขึ้น กินไม่ได้นอนไม่หลับแต่ถ้าเรามอง ทางกาย เวลาเสร็จแล้วค่อยล้างหน้าทีหลัง อันนี้ก็บางอย่างก็ล้างเฉพาะลูกหลานพระสงฆ์แต่ถ้าทางนั้นไปร่วมงานเป็น100 200ก็จะล้างทั้งหมดเลยเพื่ออะไรโยมเพื่อให้เราได้ปลงสังเวชให้เราได้ย้อนเห็นว่าสักวันหนึ่งเราก็จะเป็นเช่นนี้ ไม่ช้าก็เร็ว ไม่ช้าก็เร็ว แผ่นดินตรงนี้นะพระพุทธเจ้าตรัสว่า มีตั้งแต่กระดูกกองกันเป็นทึกอยู่ในพื้นที่แห่งแผ่นดินนี้ จะสูญเปล่าจากกระดูกของมนุษย์ที่ตายไปและสัตว์ต่างๆไม่มีเลยพระเจ้าท่านตรัสไว้ขนาดนั้นก็คงจะจริงอย่างที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ฉะนั้นเมื่อญาติโยม ได้เข้ามางาน เราก็จะเห็น สิ่งที่เป็นดอกไม้แต่ว่าเป็นดอกไม้พระอริยะก็คือมองขึ้นไปข้างบนน่ะ ก็คือคุณพ่อโสพลเนี่ยเป็นดอกไม้อริยะก็คือเป็นดวงยังเห็นยังได้พูดยังได้คุยยังได้เห็นกันอยู่หยกๆแต่มาวันนี้ก็สิ้นลมหายใจแล้วถ้าเราได้เอามาตรงนี้เรามาย้อนดูว่า ถ้าเรา โมตั้งแต่ประมาทในวัย ว่าเรายังไม่แก่เรายังหนุ่มเป็นสาวเรายังไม่เฒ่าเรายังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย เรา ไม่ค่อยทำบุญทำกุศลก็ได้ เราก็จะคิดไปลักษณะนี้เป็นส่วนใหญ่แต่บางท่านบางคนเนี่ยคุณโยมยังไม่แก่ยังแข็งแรงอยู่พญาโยมจะดีที่สุดเพราะพ่อกับแม่นั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นพระอรหันต์ประจำจิตประจำใจลูกทุกคนฉะนั้นเมื่อเราเห็นพ่อเจ็บพ่อป่วย เห็นพ่อชราเราก็ดูแลใกล้ชิดที่สุดเหมือนกับบุตรธิดาลูกหลานของคุณพ่อโสพลเนี่ย ลูกหลานทุกท่านเนี่ยก็ดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิดแม้แต่คุณหมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแต่นอกจากว่าชีวิตของท่านนั้นบุญของท่านนั้นเคยทำมาสิ้นสุดเพียงนี้อาตมาดูว่าท่านเสียชีวิตในวันที่15เกิดก็วันที่15เดี๋ยวอาตมาดูนะดูที่ตรงหีบศพของท่านฉะนั้นวิถีชีวิตของท่านจึงมาถึง จุดหมายปลายทางที่ทำไว้ถึงแค่นี้ ฉะนั้นก็ขอ อำนาจบุญกุศลที่ภรรยาบุตรธิดาลูกหลานได้ประกอบกิจทำบุญ หน้าศพหรือว่าทำบุญปลงศพนี้ ด้วยบุญด้วยกุศลคุณงามความดีแผ่ไปถึงดวงวิญญาณของคุณพ่ออาโสพลหากดวงวิญญาณท่านจะล่องลอยอยู่
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ตอนนี้ก็กำลังลาพระ แล้วก็จะมีการพิธีดำเนินพิธีตาม
สวากขาโต
ศาสนาต่อไป
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง
นมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านประธานในพิธี ท่านสจ.กฤษณะ จากหนองว่า
ก็ตอนนี้ก็กำลังทอดผ้าบังสุกุลอยู่เนาะ
พ่อคมโพล่า จากหนองว่า
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านเนาะ
คุณ อัจมาพร ที่จะลืมเสียไม่ได้ก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายในหมู่บ้านของเราชุมชนของเรา
ก็สำหรับวันนี้ ก็ เป็นการ
นะครับ รวมไปถึงคุณพ่อ
ฌาปนกิจศพเป็นที่เรียบร้อย
มัคคนายกนะครับมัคคนายก
ก็รอให้วางดอกไม้จันทร์เนาะเพื่อความ
แล้วก็ท่านผู้ใหญ่
ไว้อาลัยครั้งสุดท้าย
กมลทิพย์ศรีคำนาคพร้อมผู้ช่วย
แด่คุณพ่อ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่าน
ดีเจ ผู้คุมเครื่องเสียง ทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอกราบขอบพระคุณ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้
อย่างสุดซึ้ง นะครับ
ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านจ้า
หลังจากวางดอกไม้
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงนี้เนาะขอความสุขความเจริญจงแก่ทุกท่าน
ก็ดูแลสิ่งของต่างๆจะเป็นพัดลม
ที่เข้ามารับชมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
จะเป็นสายไฟ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา
จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เอามาใช้งาน พโยมก็งานนี้มีแขกเยอะ
ขอขอบคุณมากจ้า